เอาหยังมากิ๋นแลงกันครับวันนี้ มาครับมาครับมาครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมโยโย่อย่างมากินแรงแล้วเขาก็อยู่กับช่วงไล่สดครั้งที่ห้าครับวันนี้แรงวันติดเนาะครับเนาะ ผมก็จะมาจัดรายการไล่สดครับเนี่ยกำกินเมืองเนาะครับเนาะ วันนี้เสนอเมนูลาบป๋าดุกครับใครชื่นชอบนะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กันเนาะครับเนาะช่วงนี้ Facebook กดห้อยฮะ Facebook ปิดกันนะครับ บ่ฮือเขาเห็นเพจบ่ฮือเขาเห็นอย่างต่างๆครับเนาะฟีดข่าวมันก็จะลันแค่อันเก่านะครับเวลาเขาเล่น Facebook เนาะครับเนาะ ถ้าใครชื่นชอบเอาอย่างมากินแหลงกดไลค์กดแชร์ให้ผมกันครับเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยเนาะครับเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมเอาปลาดุกนะครับเนาะวันนี้ว่าผมซื้อจากกาดมาครับอันนี้เป็นปลาดุกกาดตีในก้าเป็นปิ้งมาแล้วนะครับเนาะ เอามาใจนะฮะ เปิ่นบังมาเรียบร้อยผมก็จะขูดเปิ่นห้อยอ่ะขูดเอาหนังมันยากเลยเนาะครับเนาะแต่ต้องขูดเอาหนังมันออกก่อนนะแต่ว่า เขาซื้อสำเร็จมาเนาะ มันขูดมาได้ถ้าขูดได้ผมก็จะขูดออกถ้าขูดมาได้ก็ลาบตึงหนังเลยนะครับเนาะต้องขอสุมาไพ่นะครับลาบปลาดุกก็ต้องใส่บะเขือแจ้ครับอันนี้เป็นบะเขือแจ้เผาปะไม่ดำหมดแล้วครับ <laughs> จากไข่ครับ จากไข่เผานะครับเนาะแล้วก็ ใส่ข้าวคั่วสักหน่อยนะฮะข้าวคั่วนี่ผมตำคนเดียวครับคั่วไว้ตำไว้ตั้งแต่สามโมงแล้วครับปลาดุกก็เดี๋ยวผมจะ เอาจิ้นมันไว้ก่อนนะครับเนาะเอาหนังมันออกครับแล้วก็เอากลางมันออกครับ ตอนนี้กำลังแกะนะฮะแกะเอาจิ้นแยกจิ้นกับแยก หนังปลาดุกนะครับเนาะ นี่ครับหัวมันเนาะหัวมันเดี๋ยวเราจะไปต้มนะครับบ่ต้องเอาขว้าง ส่วนหนังกับกระดูกเอาไปต้มตัวครับ ก่อนจะเอาไปลาบเดี๋ยวแกะบะเขือแจ้ไปก่อนครับมันจะห่อนเนาะ ลอกเอานะครับบะเขือแจ้เอาที่ไม่ไหม้มันออกนะครับเนาะ เอามาลาบใส่ปลาดุกเลยนะครับอุ้ยห่อน มา เดี๋ยวผมจะลาบปลาเลยนะฮะปลาที่เขาแกะไว้นะครับเนาะ นี่พี่น้องอ่ะหลายคนนะครับถามเข้ามานะครับเนาะไอ้ปุ่มกดสนับสนุนน้ำใหญ่ได้ผมก็บัจ้างครับเนาะบอกว่ามันโอนผ่านอย่างผ่านอย่างมู่ครับผมลองเข้าไปเล่นละบัจ้างเหมือนกันครับ ถ้าไผ อยากสนับสนุนเพจน้ำอย่างมากินแรงของเขาก็ ห้าบาทสิบบาทครับ เป็นก้า วัตถุดิบในการเนี่ยกับข้าวเนาะครับเนาะถ้าได้สักสองสามร้อยเนี่ยผมจะไปซื้อหกมายำครับ ช่องทางผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยห้าบาทสิบบาทครับ เมตตาอินดูสนับสนุนผมได้ครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อหกมายำนะครับเนาะ ตอนนี้ลาบป๋าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะเห็นก็ กล้องอาจจะบะชัดนะครับเนาะ กล้องมันบ่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนี่ฮะลาบเรียบร้อยละเตรียมไปเลย ต้นหอมผักชีต้นหอมหอมป้อมผมซอยไว้แล้วนะครับเหลือผักไผ่หอมด้วนเนาะเดี๋ยวเราจะซอยไว้เลยครับจะได้ใจ เขียงใจมีดแค่ข้างเดียวครับ ตามสไตล์ผมก็ ซอยหยาบๆนี่แหละครับ ไผ่หอมดวนต้นหอมหอมป้อมซอยเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตำน้ำพริกต่อเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ พริกลาบสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงก็เริ่มจากเกลือครับเกลืออยู่ไหน เกลืออยู่นี่ ใส่ไปเลย ใส่ข่าแก่ครับเดี๋ยวผมจะตำข่าแก่ให้มันแล้วก่อนเนาะของตำยากนี่เขาจะตำให้มันแล้วกันครับ ตำข่าเสร็จแล้วก็ หอมเตียมครับใส่หอมเตียมลงไปหน่อยพี่น้องนะเห็นก่อนครับ ฟังผมว่าเอานะครับนะมันมันซูมไกลนะครับกล้องมันห่างมากเลย เป็นเมตรห้าสิบครับ หอมเตียมหอมแดงครับ แล้วก็ จะไคร้เนาะ พริกแห้งคั่วนะครับใส่ไปเลยมักเผ็ดก็ใส่หลายๆนะครับเนาะแล้วก็เครื่องเทศทั้งเหนือนะครับเม็ดหอมป้อมบะแลดบะแควนดีปีนะครับตำเลยครับตำให้แล้วเลยเนาะ โอ้โหลืมได้อย่างไรครับ หมออูนะครับเนาะว่าใจบะใจ ว่าใจบะใจเขียงแล้วนะ แต่มันต้องลาบครับ ป๋าไปด้วยนะครับเนาะ จะเป็นอย่างนะครับเอาลืมเนาะนี่ครับนี่ครับ ไล่สดไปตัวอูไปตัวครับลืมหมดละ ที่ผมกำลังย่างอยู่ตอนนี้ก็คือ ลาบจักไข่เผาใส่นะฮะตะกี้ลืมลาบไปครับป๋านะครับเนาะหมออูครับ <laughs> อ่ะแล้วล่ะใส่เข้าไปใน ป๋าที่เขาลาบเลย ผมว่าพริกลาบน่าจะน่ากลัว ป๋าดุกนะครับตอนนี้ดู เต็มคุกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะแบ่งใส่เขานะ อ่ะเสร็จละพริกลาบผม เดี๋ยวผมจะโซ่น้ำมันเลยนะฮะ โซ่น้ำมันอย่าน้อย หม้อหลายๆใบเก่าเขาก็ ตั้งไว้ก่อนนะฮะ โซ่น้ำมันเนาะใส่น้ำมันพืชสักหน่อยครับไม่ต้องใส่นักนะครับเดี๋ยวมันจะมันล่ำไปเนาะ เอาละ น้ำมันเริ่มร้อนละ พริกลาบที่เขาตำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปโซ่น้ำมันสักกันเนาะ ว้าวฟังเสียงครับฟังเสียง ขาดของดีไปเลยครับ น้ำล้างครกครับผม ล้ำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับใส่ลงไป แบ่งเกลืองปลาดุกไว้นี่ฮะ คือมันอยู่ค้นเพลิงนะครับเนาะเดี๋ยวปลาดุกมันจะเนียบลงไปครับเดี๋ยวให้มันเย็นก่อน ก่อนจะใส่ผักใส่อย่างนะฮะ โอเคประมาณนี้ นี่พริกลาบที่เหลือนะครับ ผมจะย่างน้ำซุปนะครับเติมลงไปเลย จักไข่หั่นท่อนนะครับใส่ลงไป กระดูกก็หัวปลาดุกนะฮะเอาไปต้ม จากนั้นผมจะก้นลาบด้วยนะครับ มีพริกลาบแล้วก็ปลาดุกบะเขือที่เขาลาบด้วยกันไว้นะฮะ ชูรสตามชอบนะฮะ ใส่ไปสักหน่อยพอเติมน้ำซุปตีเฮาต้มปลานี่ด้วยครับสักหน่อยมันจะได้ค้นเข้ากันเนาะ นี่นะฮะ จากนั้นก็เริ่มบรรเลงนะครับหันมาครับพี่น้องนะ กระมังสีจะใหญ่ไปหน่อยเนาะ ตอนนี้ผมเติม ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วสักหน่อยพอแล้วครับไม่ต้องใส่นักเนาะ ลาบเหนือจะมาใส่ข้าวคั่วนักนะฮะ ตอนที่ฝนจะตกลงมานักเราต้องแยกให้เสร็จเรียบร้อยเลยครับ ฝนต่อ หอมขนาดครับพี่น้องนะ หอมเครื่องลาบครับสุดยอดแล้ว สุดท้ายผมจะใส่ ต้นหอมหอมป้อม ผักไผ่หอมดวนครับ มักนักใส่นักหน่อยใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันรอบครับโอ้ ตักใส่จานมาเลยดู อืมประหยัดครับประหยัด กินกันสองคนนะครับแรงนี่ ไปหอมดวนสักหน่อย ส่วนปลาที่เขาต้มไว้นะฮะ กินพอเนาะถ้ามันจ๋าเขาก็เติมครับ มือประสันละ อืมน้ำปลา ไม่ต้องเพิ่มน้ำปลาครับ น้ำซุปไปซดนี่ต้องเค็มๆหน่อยฮะลำ ต้นหอมหอมป้อมผักไผ่หอมดอนที่เหลือก็ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูลาบหลนปลาดุกสูตรน้ำยำมันแรงของเขานะ จัดใส่สโต๊กใส่จานใส่ถาดเรียบร้อยแล้วครับพอเห็นเลยครับ ลาบเหนียวๆเลยนะฮะ ลาบเหนียวๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตใจมือนะฮะ คุยกับยังไงนะครับ เต็มกำเต็มมือดีครับนี่ลาบมันเหนียวนะครับเขาโอ๊ตง่ายนะครับเนาะ เหมาะ เหนียวเหมาะ ยอด คลิปนี้ผมอู้ผิดอู้พลาดอู้บะถูกอู้บะต้องเนี่ยบะถูกเนี่ยบะต้อง ต้องการขอสุมาอภัยด้วยนะครับเนาะ ไล่สดครับผม เนี่ยตัวอู้ไปตัวนะครับเนาะอาจจะผิดพลาดของครับต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะนะครับที่ช่วยกันไล่ช่วยกันแชร์ คลิปทุกคลิปที่ผมลงนะครับนะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์ตลอดเลยครับผมขอขอบคุณจัดหนักจัดหลายครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ขอบคุณผู้ สนับสนุนสมทบทุนนะครับนะคนละห้าบาทสิบบาทตะกี้ครับสำหรับการเนี้ย ยำฮก ในคลิปต่อๆไปนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะจัดน้ำยำฮกแน่นอนครับขอบคุณยอดตีโอนมาให้ผมนะครับนะ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ เขาจบกันตัวเองนะครับเนาะ ป้าครับการไล่สดครั้งที่หกครั้งหน้านะครับเนาะในวันอาทิตย์หน้าครับแรงวันอาทิตย์นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ อืมเหมาะ